สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
หลังจากที่หลายคนจับตากรณีที่แม่หมูพิมพกาได้อันฟอลโล่ลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแฟนของลูกชายไปก่อนหน้านี้ และต่อมาแม่หมูก็ได้ปิดคอมเมนต์แล้ว ซึ่งใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้อันฟอลโล่แม่หมูพิมพกาคุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นงานนี้ชาวเน็ตก็ต่างพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดแม่หมูพิมพกาเคลื่อนไหวแล้วถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นโดยแม่หมูได้เขียนข้อความดังนี้ไปกันใหญ่แล้วใครจะอันฟอลใครแล้วไงไม่มีลูกคนไหนอันฟอลโล่แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเองแค่บล็อกไว้บล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอเพราะแค่ยังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพักงานเดี๋ยวจะปิดไอจีตัวเองไปเลยจะได้จบๆนะบ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเม้นเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ